Good morning ค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ teacher เหมือนเดิมในเรื่องของ My Family นะคะ อี พี สี่ นั่นเอง หลังจากเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะไม่ได้มีการอธิบายอะไรเยอะแยะละ ก็อาจจะมีการอธิบายบอกแบบฝึกหัดนิดหน่อยนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ใครที่ทำการบ้านเสร็จแล้วสามารถส่งมาได้เลย ส่งส่วนตัวมาที่ที่ teacher ได้เลยนะคะ add ไลน์เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง สาม เก้า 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 เจ็ด นะคะ เพราะว่าบางทีก็อาจจะมีตกหล่นถ้าเกิดห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้อง teacher ไม่ใช่สองทับห้าเนี่ย ก็มันอาจจะแบบผู้ปกครองมีหลายวิชาส่งไปในหลายกลุ่ม อาจจะมีตกหล่นได้นะคะ ก็ถ้าอยากจะชัวร์ๆก็ส่งมาให้ teacher ได้เลย โอเค อ่า ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่แบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบหก ค่ะ สามสิบหก อ่ะ อันเนี้ยเป็นเกี่ยวกับการวาดรูปนะคะ เป็น worksheet ใบงานวาดรูปง่ายๆ ไม่ยาก ให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปเกี่ยวกับครอบครัวของนักเรียนเองนะคะ โดยเขียนชื่อ name ตรงนี้ใครเขียนชื่อภาษาอังกฤษได้เขียนเลย เขียนชื่อนะคะอันนี้ teacher เขียนเป็นชื่อ teacher ตัวอย่างไว้ก่อน ถ้าใครเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ภาษาไทยนั่นแหละได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ number เลขที่เท่าไหร่ ใส่ไป ปอะไรสองทับอะไรใส่ไปนะคะ อย่างสองรูปแรกเนี้ย นักเรียนถ้านักเรียนคิดว่าคนที่อยู่อันดับแรกเลยที่เกิดก่อนเราเลย เกิดสูงสุดเกิดก่อนสุดเนี่ย จะเป็นใคร แน่นอนก็ต้องเป็นคุณอะไรคะ คุณปู่คุณตาหรือคุณย่าหรือคุณยายนะคะ นี่เราก็วาดรูปไปก่อน ถ้านักเรียนสังเกตมันจะมีหน้าที่เท่าไหร่อะก่อนหน้าหน้าเนี้ย จะมีรูปเลยอะเป็นรูปแผนผังเกี่ยวกับอ่า my family เลยหน้าที่สามสิบเท่าไหร่อะอ๋อ มันถัดไปให้นักเรียนเปิดไปหน้าเพื่อนนะคะนี่นี่นี่หน้าที่สามสิบสอง thirty-two เห็นไหมคะ thirty-two เห็นปะโอ้ย มองไม่เห็น อ่ะ หน้าที่สามสิบสองนะคะ นักเรียนสามารถวาดรูปตามหน้านี้ได้เลย อย่างเช่นก็จะวาดเป็น เออดูตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างหน้านี้ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงดูตัวอย่างหน้าที่สามสิบสองฉันจะวาดเลยหน้ากลมๆก่อนเลย กลมๆ มีหู โอ้สวยมากค่ะ นี่ผม ผมนะ หัวล้านๆหน่อย จมูก นี่ จมูกโตมากค่ะ แล้วก็มีหนวดนะคะอ่าพอเป็นหนวดนี้รู้เลย มีหนวดนี้รู้เลยว่าเป็นคุณปู่หรือคุณตาใช่ไหม มีคิ้ว แล้วก็มีตา ลูกตา แล้วก็มีแว่น แว่น แว่น จึ๊กๆนี่นะ เออ ใครที่วาดสวยกว่า teacher ก็วาดได้นะ อ่าวาดแค่หน้าก็ได้ หรือจะวาดอ่ามีตัวนิดนึง แขนขา เอาแค่แขนพอขาไม่ถึงเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องเว้นไว้ เว้นไว้เขียนคำศัพท์ เขียนว่า grand นะคะ grandfather โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นคุณย่าคุณยายก็วาดไปเลย แล้วก็เขียนว่า grandmother นี่นะคะส่วนข้างล่างมาอันนี้ในในหน้าที่สามสิบสองก็เป็นคุณพ่อก็วาดคุณพ่อไป นี้วาดคุณแม่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพี่ชายนะ นี่เป็นพี่ชายก็เขียนเป็น brother อันนี้เชื่อเขียนภาษาอังกฤษได้ด้วยอันนี้เป็นอะไร father เนาะ อันนี้ก็เป็น mother อันนี้เป็น me me ก็คือตัวฉันนั่นเอง นี่เป็น sister ใครที่ไม่มีพี่ชายหรือไม่มีน้องสาวก็ไม่เป็นไรวาดไปเถอะ วาดไปเลยนะคะ ให้เราเป็นไปในแนวทางเดียวกันเนาะอ่าก็สิบคะแนนนะคะ หน้านี้ โอเค ใครทำเสร็จแล้วก็ไปหน้าต่อไปได้เลย ใครที่ยังไม่ไม่ทันเราก็ดูไปก่อน ดู teacher อธิบายก่อนนะเอามาหน้านี้นะคะ หน้านี้นักเรียนจะต้องทำไปพร้อมๆ teacher เลย เพราะว่าเดี๋ยว teacher จะพูด เพราะเขาบอกว่าให้นักเรียนฟังแล้ว เขียนเครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่าง ตัว T เนี่ยก็คือ true true แปลว่าถูกนั่นเอง ส่วนอันเนี้ย F แปลว่าอ่านว่า false ก็คือผิดนะคะก็คือกากบาทผิดแต่ให้เราติ๊กถูกไปเลยนะในช่องโอเคอย่างข้อแรกเดี๋ยว teacher จะ example ก่อน ข้อที่หนึ่งสมมุติถ้า teacher พูดว่าอ่า mother mother แปลว่าคุณแม่ใช่ไหม แล้วในรูปข้อที่หนึ่งมันใช่แม่ไหมลูกอ่าไม่ใช่ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เราก็ต้องติ๊กไปที่ช่องอะไร false ก็คือผิด เห็นไหมงั้นข้อนี้ติ๊กไปหน้านี้เลย โอเค ต่อไปคำที่สองข้อที่สองเดี๋ยว teacher จะพูดว่าอ่า เขียนนี้ก่อน เชื่อเขียนไว้ก่อนเพราะเวลาตรวจจะต้องรู้ว่า จะได้จำได้เนาะว่าข้อที่สอง teacher เขียนอะไรไปพูดอะไรไปแล้วนักเรียนติ๊กถูกหรือผิด Number two grandmother grandmother แปลว่าอะไรคิดในใจแล้วก็ติ๊กไปเลยว่า ถ้า teacher พูดตรงกับในรูปภาพข้อนั้น ก็ติ๊กไปที่ช่อง T ก็คือถูกถ้า teacher พูดคำศัพท์ไม่ตรงกับรูปภาพนะคะ ก็ติ๊กไปที่ช่อง F ก็คือผิดนั่นเอง โอเค number three ข้อที่สามนะคะ ไปกันเลยนะคะอ่าเอาอะไรดีอะเอาเป็น brother อ่า number three brother teacher ต้องเขียนไว้จะได้รู้ brother ต่อไป number four ถ้าใครที่ยังคิดไม่ทันก็ stop ไว้ก่อนนะคะ number four mother mother โอเค ถ้า teacher พูดตรงกับรูปภาพก็ติ๊กในช่อง T นะคะ ถ้า teacher พูดผิดหรือพูดไม่ตรงก็ติ๊กที่ช่อง F number five นะคะ brother อันนี้เป็น brother ลืมเขียน อันนี้ก็ brother โอเค brother ใช่หรือไม่ใช่ดูเอา ต่อไป number six เอ่อเป็น number six เป็น grandmother grandmother อ่าเป็น grandmother นะคะ grandmother ถูกหรือผิดติ๊กเอาเลย โอเค ไปหน้าต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยว teacher ขออนุญาตถ่ายรูปก่อน จะได้จำได้ โอเค ต่อ next อ่าหน้าที่ สามสิบแปด เหมือนเดิมต้องทำไปพร้อมๆกับ teacher นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า listen and tick ก็คือให้นักเรียนฟัง listen คือการฟัง tick ถูกลงไปทับตัวอักษร A หรือตัวอักษร B สมมุติข้อที่หนึ่งนะคะ teacher พูดคำว่า grandfather grandfather แปลว่าอะไรคะ grandfather มีคำว่า father แน่นอนมันต้องเป็นคุณพ่อใช่ไหม แต่มีคำว่า grand นำหน้าที่ teacher สอนไปก็คือต้องแก่ที่สุดแก่ขั้นสุดเลย แล้วเพศเดียวกับคุณพ่อก็คือใครคะ คุณปู่หรือคุณตานั่นเอง แล้วก็เอาปากกาไอ้หรือดินสอเนี่ย ต้องดินสอสิเนาะเด็กๆ เอาดินสอนะคะ ติ๊กไปที่ ข้อ A นะคะ grandfather โอเค อันนี้ อ่ะ เตรียมตัว Are you ready? โอเค พร้อม Number two sister เขียนไปก่อน sister อืม sister ข้อไหนให้นักเรียนติ๊กไปเลย ต่อไป number three คำว่า water water ตรงกับอ่ารูปไหนติ๊กไปเลยนะคะ water ต่อไป number four brother brother ติ๊กไปได้เลย ใครที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้ teacher นะคะ teacher จะได้ติ๊กว่านักเรียนทำการบ้านส่ง teacher teacher ก็รู้สึกดีใจก็จะให้คะแนนติ๊กไปเลย ให้คะแนนกี่คะแนนว่าไปสมมติใครที่คะแนนน้อยๆเนี่ยก็เอาเอ่อเกี่ยวกับการทำงานการบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยได้เนาะสมมติขาดอีกหนึ่งคะแนนก็จะได้สี่เกรดสี่ teacher ก็ให้ไปเลยปัดไปเลยสมมติขาดอีกหนึ่งคะแนนจะเกรดสามจุดห้าเกรดสามเกรดสองจุดห้าอย่างเงี้ย teacher ก็จะให้ไปเลยโอเคค่ะมาดูซิหมดอย่างห้าคลิปนี้งานน้อยหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี นะคะเนาะ วันนี้ก็ goodbye see you again นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ